เยอะอัปเดตคริสต์มาสเยอะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างกับอัปเดตใหม่ สนุกกันไหมหรือว่าบางคนเล่นกันไปจนพรุนไปแล้ว <laughs> ทางนี้เองก็เล่นฟาร์มพอตัวเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ยังได้ไม่ครบเลยครับ <laughs> ใครที่อยากจะรอดูตัวใหม่ <laughs> ทุกคน มาเริ่มกันเลยดีกว่าตัวแรกของเรา นี่นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้นี่ Open Shop นี่นี่นี่ตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงนั้นนะ ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ <laughs> ตูนอีเวนต์ อีเวนต์ในครั้งนี้มีมากถึง สี่ ตูนด้วยกัน แต่เราจะเริ่มจากตัวแรกสุดและง่ายสุดกัน กับตัวที่มีชื่อว่า Rudie กวางน้อยจมูกแดงผู้โดนซานต้าทอดทิ้ง เจ้าตัวนี้นะฮะจำเป็นต้องใช้สกุลเงินใหม่ของเกมที่เขาเพิ่งอัปเดตมานะ ที่มีชื่อว่า Ornament เจ้าสิ่งนี้หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบลูกบ๊วยข้างล่างเลยฮะ เห็นไหมที่กลมๆแดงๆอันนั้นเลย ทุกคนสามารถเก็บได้ตาม map ซึ่งจะมีอยู่ สอง ลูกต่อ map นะฮะ ตอนแรกๆที่อัปเดตมารู้สึกมันจะเก็บได้น้อยมากเลยมั้ง น่าจะได้ลูกละ สอง แต่ตอนนี้ฮะเขาอัปเดตใหม่มันได้เท่าๆกันน้ำหมึกและก็คือลูกละ ห้า ง่ายกว่าเดิม และเจ้าตัวกวางน้อยจมูกแดงของเราก็ใช้เพียงแค่ สามร้อยบ๊วยแดงเท่านั้น ถัดมานะฮะก็เป็นค่า status ของเจ้าตัวกวางน้อยของเรา เริ่มจากค่าหัวใจ skill check movement speed stamina stealth เฮ้ยทั้งหมดเลยนี่นา คือ สาม ดาวถ้วน ว้าวเหมือนบล็อกเทนเลย ไม่เป็นไรนะฮะทุกคน อย่าเพิ่งหวั่นใจไป อย่างน้อยบล็อกเทนอ่ะเขาก็ไม่มี ability แบบ active ใช่ไหมล่ะ แต่เจ้าตัวกวางน้อยของเรามีนะฮะ กับ ability เพียงหนึ่งเดียวที่มีชื่อว่า a l Charge เมื่อทำการกดใช้นะฮะ เจ้ากวางน้อยของเราจะพุ่ง speed ไปข้างหน้าเป็นระยะสั้นๆ ด้วยความเร็วที่มากถึง ศูนย์จุดสี่ วินาที โดยจะมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบสาม วินาทีด้วยกันนะฮะ ฟังมาตรงนี้มันคุ้นๆไหมมันมีภาพอะไรเลือนลางวิ่งๆขึ้นมา เอ้ยทุกคนปัดหน้าออกไปก่อน อย่าคิดแบบนั้นไม่หรอกนะ อันนี้คือกวางน้อยนะฮะ ไม่มีปีกสักหน่อย <laughs> ซื้อเลยแล้วกัน ย่าอุ้ยหายไปแล้ว และนี่ก็คือหน้าตาของแม่กวางน้อยของเรา ด้วยความที่เป็นสัตว์ก็เลยไม่มีเสื้อผ้าอะไรให้ใส่เลย ก็จะโป๊นิดหนึ่งอู้กระดุกดิกด้วย อ่า และส่วนเขาเป็น candy ด้วยฮะ กินได้ป่ะ <laughs> นี่จะกินอย่างเดียวเลย <laughs> น่ารักคุกกี้อ้าวแล้วก็ไม่รู้ว่าทันไหมนะฮะ เขามีโค้ดใหม่ให้ด้วยนะฮะ <laughs> ทุกคนคงจะจะกรอกไปหมดแล้วแหละ เอาเป็นว่าใครยังไม่กรอกก็นี่แหละครับโค้ดใหม่ ทุกคนสามารถไปกรอกกันได้นะ จะได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบ๊วยแดงได้ มาพูดถึงในส่วนของ ticket ที่เราใส่กันบ้างดีฝ่า แน่นอนว่าทุกคนคงรู้กันอยู่แล้ว อันนี้ไงฮะ และอันนี้ไงฮะ สองสิ่งที่จะเพิ่ม movement speed ให้กับเราทั้งวิ่งและเดินอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ในชั้นคู่และชั้นคี่ไม่มีเปลี่ยนแปลงสำหรับใครที่มี combo แนะนำสำหรับแม่กวางน้อยตัวนี้ ทุกคนสามารถที่จะแนะนำเอาไว้ได้นะ เราจะได้เอาไปลองเล่น <laughs> ไม่ไม่ไหวแล้วฮะ ใช้ของเดิมจนรู้สึกเบื่อแล้วอ่าเราลืมพูดถึง role แม่กวางน้อยกันหรือเปล่านะสำหรับแม่กวางน้อยนะฮะ ด้วยการที่ status ทุกอย่างเหมือนบล็อกเทนเลย ก็ทำให้แม่กวางน้อยจัดอยู่ใน role ที่ไม่รู้อะ <laughs> ใครรู้บอกด้วยนะครับ ผมขอขายของของตัวเองสักนิดหนึ่งจะได้ไหมฮะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าในตอนนี้ช่องของผมได้เดินทางมาถึง หมื่น sub เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับได้ทำการเปิดระบบสมาชิก ระบบที่ว่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะ เมื่อทุกคนกดเข้าไปจะมีให้เลือกอยู่สาม tier ด้วยกัน ทุกคนชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะฮะ เมื่อทุกคนทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะฮะก็คือป้ายสนับสนุนด้านหลังชื่อของทุกคนเป็นรูปเจ้าตัวนี้เลยที่จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งหางไปจนถึงเก้าหางพร้อมกับอีโมจิที่มาจาก Dandy's World แบบน่ารักน่ารักเลยนะใครที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยนะทุกคน มาแล้วฮะมาแล้วชั้นแรกกับตัวใหม่แม่กวางน้อย มีเพื่อนด้วยนะ แต่เข้ามาแบบ skin อะน่าจะคนละเผ่าพันธุ์กันเงี้ยเฮ้ยไอคอน skin น่ารักจัง มันจะทำการพุ่งไปข้างหน้าใช่ไหมไหนลองดูสิอืมโชว์เท่สนุกนะครับ โอ้นะไม่เห็นมันขยับจากจุดเดิมเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะหรือเราต้องขยับด้วยอ่ะเสีย skill ฟรีๆเลยโอ้ย ปั่นดีกว่าอุ้ยนี่มันบ๊วยแดงนี่ฮะนี่ไงห้าบ๊วยแดงของดีส่วนการปั่นนี่ก็บล็อกเทนเนาะเนี่ย เออจ้ะเออจ้ะเฮ้ย อ่าฮะแล้วทุกคนรู้ไหมอะว่าเจ้าอีเวนต์นี้จะอยู่ถึงเมื่อไหร่อะในเมื่อมันเป็นอีเวนต์คริสต์มาสใช่ไหมถึงมันจะเลยมาแล้วก็เถอะมันปีใหม่แล้วเนาะ มันก็ต้องมีช่วงเวลาไหมฮะ เขาบอกได้ยังมีใครรู้บ้างเรากลัวฟาร์มไม่ทันอะบางตัวยังไม่ได้เลย เดี๋ยวเร็วที่ปั่นขึ้นให้เสร็จจะลอง skill สักทีหนึ่งเมื่อกี้มันไม่ใช่แล้วทำท่าเหมือนควิดแต่ไม่ไปไหนเลยล้อฟรีเหรอฮะสงสัยเพราะไม่มีซันต้าอยู่แล้วไม่มีใครควบคุมบังเหียน นี่นะไปแล้วนะ ท่าควิดของกวางน้อย โอ้โหอ้อ เฮ้ยเมื่อกี้ติดปีกปะมันคุ้นๆอย่างเลย <laughs> มันคล้ายๆกับอะไรสักอย่างนะที่มันมีปีกบินได้ปบๆอ่ะมันมันจะเหมือนกันขนาดนี้อ่ะมันจะย้อมเกินไปหรือเปล่าครับกวางเจอกวางวันนี้ฮะผมควิดได้ไหมเราควิดได้เปล่าโอ๊ยไม่น่าได้เราไปดีกว่ามันอยากลองเฮ้ยยาอีนี่แน่วายไม่เป็นอมตะโอเคไปดีกว่า <laughs> งอเหมือนเลยเหมือนเจ้าตัวที่มีปีกนั่นเลยพุ่งไวแท้ๆแต่ยังโดนงับอีกเฮ้ยคุกกี้ เราเคยพูดกับน้องๆไว้นะฮะว่ามันน่าจะมีตูนสักตัวหนึ่งที่มันสามารถ stun Twisted ได้บ้างหนึ่งวิก็ยังดีหรือว่าฟันหนึ่งวิก็ได้ อย่างเช่นไอ้กวางเนี่ยตอนควิดอ่ะเฮ้ยมันน่า stun เนาะแบบควิดเข้าไปแล้วก็ตึ้ง <laughs> แค่คิดก็มันแล้วฮะ แต่เสียดายทำไม่ได้แต่แค่พุ่งเหมือนเจ้าตัวมีปีกนั่นอุ้ยเห็นภาพหลอนอีกแล้วทำไมกันนะที่ควรไปติดปีกนะครับ นี่นะเราต้องไม่เก็บเทปนะเพราะเรามีสตรอเบอรี่อู้เครื่องสุดท้ายอยู่ตรงนั้นอ่าเพราะฉะนั้นสำรวจ map ใหม่ดีกว่า จริงๆเราก็พอจะเดินดูมาบ่อยแล้วแหละแต่บางคนอาจจะไม่ได้เห็นก็ได้ของดี เฮ้ยจะอ้าอ้าจะเอาซะหน่อยอืมอย่ากระตกกระตากไปฮะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราอยากได้อืมฮิวกันใหญ่แต่เราอ่ะไม่เคยได้ฮิวจากแม่สตรอเบอรี่เลยอ่ะ น่าขวิดสักทีจริงๆอยู่ไหนเนี่ย ฉันที่ล่องลอยผ่านไปอ้าวก็ทำให้แม่กวางน้อยต่างสายพันธุ์ของเราหายไปแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เอ้ย พอฉันไฟดับแล้วแบบเออดูจมูกกวางมาดิ อีแออีอีมันส่องแสงแบบนี้เลยเหรอ อืมแสงสีแดงราวกับไรนี่ที่เป็น Twisted เลยอะถ้ามองไม่ดีนี่รู้สึกตกใจเอาเรื่องอะเนี่ยแล้วมีไฟสองทางฮะ <laughs> ให้ดูอะไรอะ โยนี่วีวอวีวอวีอืมบวยแดงอยู่นี่หมดเลยงับงับฮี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 ขอสแกนหน่อยครับมีบัตรไหมครับตีเต็ดอ๋ออ๋อใครมีบัตร หลบมีสแกนหน่อยครับสแกนหน่อยครับพุ่งหน่อยปล่าควิดเลยใครมาเห็นเราวะนี่ไง <laughs> เอ้าให้ทำไมอ่ะ จะได้เจอตัวใหม่อีกไม่นานแม่ขนมปังขิงอ่ะเราเพิ่งเจอไปชั้นเมื่อกี้ ใช่ไหมแล้วก็อยากเจอหมาถ่านบ้างอ่ะส่วนอีกตัวก็คงเป็น โอ้เม็ดบ๊วยใหญ่อะเนาะอยากได้เหมือนกันเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยต้องโดนสักที ดักหน้าแบบนี้เลยเหรอ สาวเลยฮะ ฮัลโหล สาวเลยอ้าวชาอ้าวชาคู่เลยงานคู่ <laughs> ไปกันหมดเลยจุดใต้ต่ำต่อใครวิ่งตรงนี้มีแต่ระเบิดสถานเดียวขอร้องอย่าวิ่งนะครับทำไมเราเห็นแค่สองคนเองอะ เหลือแค่นั้นเหรอสตรอเบอรี่เป็นไหนอะ แล้วคุกกี้ขี่เฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งอ้อ เออต้องหาตีใหม่เลยอันนี้มี Twisted ไหมเนี่ยผมถามด้วยความใคร่รู้ผมอยากรู้ว่ามีหรือเปล่า อ๋อหรือว่าโดนหมาล่อไปแล้วเรามีหมาถึงสองตัวเลยนะฮะรอบนี้ <laughs> รอบไม่มีก็ไม่มีตัวล่อรอบนี้ก็มีเยอะเหลือเกิน มีอะไรหรือเปล่าอ่ามีคุกกี้ เราไม่สนใจเท่าไหร่ว้าวเสร็จแล้วเหรอ เวรกรรมยังไม่ได้ฟาร์มเลย ตีนี้จะเก่งกันไปหรือเปล่าเงียบนี่ไงคุกกี้ แค่นั้นเหรอมันต้องมีสองตัวโอ้หมาทาน เราอยากได้หมาทานน่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้มันเห็นหรอปะหมาทานเห็นหรอปะวันนี้จะได้เห็นแป๊บเดียวเองอะฮะมีใครล่อหมาทานมาไหมนั่นไงนั่นไงนั่นไง แย่พอละ <laughs> ดูทรงแล้วตีนี้น่าจะพาเราไปได้ไกลอยู่นะเนี่ย เพราะเรามีตัวล่อทั้งสองตัวยังไงล่ะเออ โอเค ไปดับอีกแล้วอย่างน้อยก็มีหมานะฮะผมมีหมา ย่าหมาอยู่ไหนอ่ะไปปัดให้ครับผมเฮ้ผมจมูกแดงนะฮะผมส่องสว่างในที่มืดแบบสุดๆแม้จะแดงมันทวิตเตอร์ก็ตามว้าวพอมีหมาแล้วมันจะ easy เนาะดูดิวนเลยอะเราแทบจะ chill ฮะเรียกได้ว่า chill จริงๆ ถือว่าตัวใหม่นี้จะพาเราไปถึงชั้นที่ยี่สิบได้กันนะโอ้ยเสร็จกันหมดแล้ว อ้าวหอย สุดๆเป็นไรที่นี้ เสร็จแล้วครับตามจริงนะฮะพี่จะเอาแต่ไฟดับหรือไงเนี่ยเพื่อสังเกตจมูกแบบใกล้ๆอะทุกคนมันเรืองแสงมากมันแบบอืมทำไมมันเรืองแสงได้ขนาดนี้นะ น่าจะขนาดนี้ไอ้ตรง candy น่าจะเรืองแสงด้วยเนาะ <laughs> เฮ้ยจะว่าไปวันนี้เราเจอหลายตัวเลยเนาะตัวที่เป็นตัวใหม่อะฮะมีตัวที่ยังไม่ได้เจอปะคือโบเบต ที่เป็นตัว main ควิดเลยย่อ เห็นท่าควิดแล้วแบบปีกมันลอยมาตลอดเวลาเลยอะทำไมกันนะ แบบใหม่หน่อยมาบ่อยเลยนะอืมปัดเลย เมื่อกี้มันระบบบริจาคโลหิตนี่นะ อุ้ยบริจาคกันอย่างต่อเนื่อง แล้วทำไมไม่มีใครบริจาคให้เราบ้างอะเออเราจะมีกล่องยาแต่ก็อยากได้รับการบริจาคนะฮะสักนิดได้ไหม มีสตรอเบอรี่นี่นะ ก็จะสะสมเทปได้มากพอสมควรแล้วไม่ใช่เหรอหรือเพราะเราเป็นกวางกันเหรอนี่มันการแบ่งแยกทางสายพันธุ์รับไม่ได้โอ้แปดเครื่องเข้าไปแล้วฮะนี่เพิ่งชั้นที่สิบสองเองนี่นะทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้เฮ้ยหมาปั่น <laughs> ในที่สุดชั้นที่สิบสี่ เมนมาแล้วตัวแรกกันแต่เล่นมาเลยเย้ เป็นวีสี่ประเด็น มันเป็นตัวเก่าวะเนาะเมนตัวใหม่อะฮะมาไหมครับอืมแต่ก็เอาแล้วกันรีเสิร์ชอ่ะติดกงกวางติดกง อย่ามาอัดขังกวางนะเราคืออิสระเราคือเสรีภาพเรา freedom ไอ้โย โอ้โหตามเป็นพวงเลยไม่อยากจะเข้าไปข้องเกี่ยวด้วยเลยฮะ ตอนนั้นคืออะไรครับผมเด่นไหมเนี่ยผมเด่นไหมอ่าอ่ะเรียบร้อย แล้วทีนี้ล่ะเป็นไงเฮ้ยยังไม่เด่นว่ะ โอเคพอใจแล้ว เฮ้ยทำไมเราเสียงคนโดนครับรัวๆเลยฉันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะหมาหมาคงไม่นั่งแหลกใช่ไหม ทุกคนฮะไปช่วยหมาเลยเรา support ทั้งหลาย เอาเลยขอนไม้อืมบริจาคโลหิต ฮ่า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 เจ้าโดนอีกแล้วละโอ้ยจะไปแล้วควิดหน่อยขอควิดหน่อยครับไม่ใครควิดหน้าลิฟเลยอยากควิดหน้าลิฟอ่ะ หุ้ยเยอะ อันนี้เอาหมากระเป๋าทั้งสองไปหมดแล้ว ในทันทีที่หมาจากไปสิ่งแรกที่เราเจอก็คือแม่ลากไม้ฮะ <laughs> เมนตกเลด <laughs> โบเบตไปไหนอะชั้นนี้มาของโบเบตไม่ใช่เหรอและประเด็นคือเราไม่มีตัวล่อแล้วครับ อ๋ออ๋อชุบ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 นี่สควิดนะครับรู้ตามผมทันหรือไงเห็นไหมที่ผมไวนะ ตึงตึงตึงชุบ อ่าแล้วไงครับแล้วไงครับแล้วแล้วไงครับอืมสักที รู้สึกพอไม่มีหมาแล้วชีวิตลำบากขึ้นอ่ะแล้วคือทำไมหมาต้องร่างแหลกพร้อมกันสองตัวด้วยอ่ะเหลือไว้สักตัวไม่ได้เหรอ โอ้ยคุยใหญ่เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาถ้ามาแล้วหักเลี้ยวขอร้องป๊อปปี้ขอร้องหักเลี้ยวสุดยอดหักเลี้ยวจริงด้วยหักเลี้ยวมาเนี่ยถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะพวกตัวอีเวนต์มันจะตามนานนะฮะทุกคน แต่เราไม่เจอตัวอีเวนต์ไงเราหมายถึง ยังไม่เจอในตอนที่ไม่มีหมาพอมีหมาหมาก็เอาตัวอีเวนต์ไปหมดไงแต่ตอนนี้เราไม่มีหมาแล้วถ้าเราเจอตัวอีเวนต์แล้วก็เราต้องหลบให้มันนานๆหน่อยฮะนานกว่าปกติอ่ะเพราะมันตามนานมากวิดลอยผมแซงพวกคุณแล้วครับอีกเพียงสี่ชั้นเท่านั้นทุกคนว้าวไม่เจอห้องชิดเป็นโอเค <laughs> ปิดสักหน่อยเจอตัวอะไรชั้นเนี้ยมีขอนไม้ละหนึ่งที่เหลือล่ะ แค่นี้เหรอ โอ้โหสแคปพี่คงไม่ยืดใส่ผมใช่ไหมครับจ๊ะ ชะชะงงงงงงอะชะงงทำเป็นงงฮ่าฮ่าโอ้โหแล้วตรงกลางเครื่องเต็มไปหมดเลยฮะอืมอย่างน้อยก็สาม เราขอไปริมๆก่อนแล้วกันนี่นะ เฮ้ยกุ้งกุ้งอย่าทำอย่างนั้นอืมโอ้ยโดนแน่ใครเนี่ยช่วยกันทุกคนแม้เราจะมีคนน้อยแต่ก็ต้องช่วยกันปั่นนะ อย่าอู้นะทุกคนกุ้งไม่ไม่อุ้ยขอนไม้ อ่ะเรียบร้อยขอบคุณที่รับให้หนึ่ง damage ไปละ ติดอ่ะอ่ะไปทางนี้ดีกว่าโอ้โห เฮ้ยจ้ากลับดีกว่าหลุดปั่นตรงนี้ก็ได้โอ้โหไม่เสียสักเครื่องโอ้นั่นกล่องอะไรอ่ะ ทำไมเราถึงมีกล่องของขวัญในชั้นนี้ล่ะและกุ้งกุ้ง กุ้งเจออีกแล้วเป็นอะไรกันแล้วนักหนาในกุ้ง หรือให้เราเป็นสัตว์เหมือนกันหรือไงนี่ควิดเลย แย่เสร็จแล้วอันนั้นก็จะเสร็จแล้วฮะเครื่องจริงอยู่ฝั่งนู้นอุ้ยพอดี ไปละ เราคำนวณแล้วเราตรงไปไหนคือเครื่องเสร็จพอดี เดี๋ยวเคยดูนะน่าไปไง อ่ะอันนี้มันคือสัญลักษณ์ของเจ้าตัวผีหลับนี่นะ โชว์ อุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนเหรอโอ้เกือบไป ในฉันไว้ดับ มาเราได้ยินเสียงเดินตุ๊กแตกตุ๊กแตกอยู่อะ น่าจะเป็นเมนแต่ตัวอะไรนั้นอ๋อผีหลับง่ายมากด้วยไฟส่องสว่างสีแดงฉานของเรานั้นไม่มีอะไรสามารถลอดพ้นสายตาของเราไปได้ เก็บหมด เฮ้ยมันกลับมาทางนี้ทำไมอ่ะเฮ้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 ยให้โดนงับอ่ะเฮ้ยแค่สามชั้นเองนะ เราจะพาตัวนี้ไปถึงชั้นที่ยี่สิบได้อยู่แล้วนะทุกคนสู้หน่อยได้ไปล่ะ คิดดูสิกวางตัวแรกที่ไปถึงชั้นที่ยี่สิบได้ไม่ใช่หรอกพูดไปไปอวกาศเลยเย้ยอย่าตามมาชูหูหมดแล้ว โอ้หนึ่งทีแบบหนอนเนาะ กินอ้ากินนิ่ม ไปกันนะที่ไปเจอโบเบตที่เป็นทอมเตสนะฮะเห็นน้องๆในที่ของเราบอกว่ามันมีการันตีชั้นที่ยี่สิบอันนี้จริงไหมอ่ะ อยากรู้จัง ก่อนอื่นก็ต้องไปชั้นที่ยี่สิบให้ได้ก่อนใช่ไหมคือบางคนการไปชั้นที่ยี่สิบมันก็เป็นอะไรที่ยากเย็นพอสมควรนะ อุ้ยอ้าพระเจ้าผิดและโดนงับเลยใคร ใครทำแบบนั้น อ้าล่างแหลกไปอีกหนึ่งทำไมรู้สึกเหมือนเราปั่นอยู่คนเดียวเลยวะ เผลอๆตอนนี้เราอยู่คนเดียวหรือเปล่าฮัลโหลขอนไม้อาจารย์มีคนโดนงับอีกแล้ว อะไรอ่ะอย่าบอกนะขอนไม้อ่ะ ไม่นะ โอเคผีหลับกินผีหลับไปแล้ว ทุกคนไปกันหมดแล้วเหรอ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะเจตนารมณ์ของทุกคนเราจะสานต่อให้เอง ชั้นที่ยี่สิบใช่ไหมล่ะ เราจะไปให้ทุกคนเห็นเองว่ามันมีโบเบตอยู่ที่นั่น หรือถ้าเป็นไปได้ชั้นสิบแปดมาเลยก็ได้นะไม่ไหวแล้ว จุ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 พู อาติด ไม่หลุดเว้ย มันจริงจังมันจริงจังมันจริงจังอ้าวนี่ก็จริงจังเหมือนกันเงียบหลบ โอ้โห หลุดไหม <laughs> ไปแล้ว มาอาจงับเราได้นะไอ้เจ้าพวกนี้นี่เสียงเดินแบบนี้เมนแหละแต่ไม่ใช่ตัวใหม่ฮะเสียงมันคุ้นเคยอะลากไม้หรือเปล่าเจอแต่เมนรุนเล่ด้า อยากเจอโบเบตโอ้โหแล้วปั่นเจ็ดเครื่องในชั้นนี้เนี่ยนะทุกคนก็รู้วิธีกรรมของเราดีอยู่แล้วนี่เราน่ะไม่ชอบชั้นนี้แบบสุดขั้วไม่ไหวจิตใจห่อเหี่ยวความสามารถในการเล่นหายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันโอกาสแหลกสูงมาก แต่จะสู้ต่อไปเล่นกันอีกแล้วเราวนกันอีกแล้วเพราะฉะนั้นผมไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับผมไปเครื่องอื่นก็ได้มีตั้งเจ็ดแปดเครื่องกลับไปเครื่องนี้ โอ้ยอะไรอีกแล้วอ่ะขอกำลังใจนะทุกคนอีกแค่หกเครื่องเท่านั้นเราก็จะผ่านชั้นนี้ไปได้ อะไรอ่ะใครเห็นข้างหลังเหรอไม่ใช่นึกว่าข้างหน้าไหนวะไปไหนอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะไม่เข้าใจไปดีกว่าโอ้โหห้องนี้เครื่องเต็มเลยโอ้โหผมบันชิวมาตั้งนานจนกระทั่งคุณเดินมานี่แหละแม่ลากไม้เพราะฉะนั้นคุณหยุดตรงนั้นเดี๋ยวนี้หยุด หยุดบอกให้หยุดไงเยอะหลบสักหน่อยครับแล้วก็ซิกแซก นี่นะไปแล้วบ่อยยับ ผมว่าตรงนี้หลุดได้ครับนะเป็นไงเด้อโอ้โหเฝ้าเครื่องซะด้วย อะไรอ่ะ ผมว่าตรงนี้หลุดได้ครับโอ้โหนี่มันจุดยุทธศาสตร์ชัดๆฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่อืมผมว่าตรงนี้หลุดได้ครับโอ้ยติด แต่หลุดได้ครับไม่ต้องห่วง ซะที่ไหนเงยเฮ้ยมันทำให้ติดเมื่อกี้นะเราว่าเราหลุด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแต่ผมอะ